ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มา รีวิวชุดผึ้งกันนะครับ นี่คือชุดตีผึ้งนะครับ ก็ยัง ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สำหรับ การออกแบบครับ ก็เลยยังไม่ทำขายนะครับเพราะว่า แต่ละไซส์ คนใส่ ตัวไม่เท่ากันนะครับ ยังแกะแบบไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ อันนี้ก็ยังเป็นชุดที่สองอยู่นะครับ ชุดแรกก็ยังใช้งานได้อยู่ครับ เดี๋ยวก็จะเปิดแบ่งนะครับ ชุดแรกนะครับ นี่ครับ ชุดนี้ก็ทำจากฟองน้ำและตาข่ายนะครับ ด้านนอกจะเป็นตาข่ายครับ นี่ครับ เหล็กในจะต่อยไม่ติดนะครับ จะไม่ทำให้ผึ้งตายนะครับ ฟองน้ำแบบนี้นะครับ หนาแปดมิลครับ ด้านในครับก็ใส่ผ้าซับในด้วยนะครับ เย็บเป็นสี่เหลี่ยมครับ เพื่อให้ ตาข่ายไม่ไหลครับ และผ้า แนบติดกันนะครับ นี่ครับเก็บขอบเรียบร้อยครับ ทำยากมากนะครับ ก็ถามว่าทะลุไหมนะครับ ปกติถ้าไม่หนีบก็ไม่ทะลุนะครับ จะโดนช่องแขนครับ ถ้าเวลาพับเนี่ยครับ ข้อศอกครับ โดนแถวนี้นะครับ ก็ ลืมใส่รองในครับ ก็ ไม่ทะลุเท่าไหร่ครับเป็นบางครั้งนะครับแต่ที่อื่นสบายครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่มีทะลุนะครับ ก็มีพัดลมสองตัวนะครับ ครับตรงนี้ครับปกติก็เปิดแค่ตัวเดียวครับ ถ้าร้อนจะจัดก็เปิดตรงนี้ครับ จะอยู่ตรงหน้าผากนะครับจะมองไม่เห็นครับ ปกติเปิดตัวเดียวครับ เดี๋ยวครับ มือเดียวนะครับนี่ครับผม อันนี้เป็นรอบจัดครับตัวด้านหน้านี่นะครับ แรงมากครับ ปกติแค่เปิดตัวเดียวก็สบายแล้วครับ ชุดนี้ไม่ร้อนนะครับ ใส่สบายแล้วครับใส่ได้เป็นวันเลยครับ ใส่เสื้อแขนสั้นเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องลองนะครับ แล้วก็ ใส่กางเกงขายาวครับ กางเกง บี ซี เอส นะครับ นี่ครับด้านหลังครับ อันนี้ก็รอยครับรอยโดนเหล็กโดนไม้อะไรนะครับ เป็นเรื่องปกติครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ นี้จะเป็นตะข่ายกันบาดครับ จะทนกว่าตะข่ายทั่วไปครับ อันนี้คือตะข่ายทั่วไปครับ อันนี้จะลื่นนะครับ แล้วก็เส้นเล็กครับ เดี๋ยวก็ปีหน้าจะลองทำแบบนี้ครับ ตะข่ายธรรมดานะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นตะข่ายธรรมดาครับ อันนี้เป็นตะข่ายกันบาดนะครับ หนาครับ นี่ก็ ใช้งานมาเยอะแล้วครับ ปีเดียวก็ใช้งานเยอะมากครับ เป็นร้อยลังนะครับ ทำยากนะครับ ก็เลยยังไม่ทำขายครับ เดี๋ยวถ้าแกะแบบได้ก็เดี๋ยวก็จะทำขายครับ ตอนนี้ยังแกะแบบไม่ได้ครับ ครับ อันนี้ก็ต่อครับ ต่อแขนนะครับ ต้องทดลองกันก่อนครับ ปีหน้าน่าจะแกะแบบได้แล้วครับ สบายนะครับ ไม่ร้อนครับ เพราะเป็นฟองน้ำครับ อากาศถ่ายเทได้ดีครับ นี่ครับ มีผ้าซับในครับ ไว้ซับเหงื่อนะครับ ต้องบอกเลยครับ เหงื่อแทบไม่มีนะครับ ใช้เวลาทำนานมากครับ เป็นอาทิตย์ครับ ใช้งานได้ดีเลยครับ ก็ท่านไหนก็ อยากลองทำก็เอาไปทดลองดูนะครับ นี่ครับพัดลมครับ อันนี้ก็รอบแรงเหมือนกันครับ แค่ตัวเดียวก็อยู่ได้ครับ ครับก็รีวิวกันสั้นๆแค่นี้นะครับ ก็ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับผม ทาง เพจครับ Maxทีมงานล่าผึ้งล่าต่อนะครับ ขอบคุณครับ